ประกันรถก็แพงขึ้น ทั้งยุ่งยากซับซ้อน ไหนจะต้องจ่ายเต็มราคาอีก โอ้ยแดดก็ร้อนจังวันนี้ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
ไม่ต้องกังวลนะครับ Fair Dee จะช่วยให้คุณซื้อประกันแบบจ่ายเฉพาะที่จำเป็น เปลี่ยนค่าใช้จ่ายให้เป็นส่วนลด ประหยัดได้จริงทุกปีครับ สมัครสมาชิกวันนี้รับส่วนลดทุกแผนประกันสูงสุด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะซื้อประกันชั้น หนึ่ง สองบวก สามบวก ก็คุ้มสุดๆ หรือจะซื้อพรบก็ง่ายโดนใจ รอรับได้ทันที เพียงแค่มีแอป Fair Dee ก็เหมือนมีที่ปรึกษาประกันส่วนตัวคอยดูแลคุณตลอดเวลา พิเศษสุดๆ หากใช้แล้วถูกใจชวนเพื่อนมาซื้อ เพื่อนได้รับส่วนลด ส่วนคุณได้รับค่าแนะนำ สองเปอร์เซ็นต์ทันที
อ่าง่ายจริงๆ แบบเนี้ยคุ้มกว่าเดิมเยอะเลย แล้วแบบเนี้ย Fair Dee อะเชื่อถือได้หรือเปล่า
ได้แน่นอนครับ เพราะว่าเรามีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย ภายใต้การบริหารของบริษัท Pinnacle Brokerage อย่าปล่อยให้ปีนี้จ่ายแพงเหมือนที่เคย สมัคร Fair Dee วันนี้ใช้สิทธิ์ส่วนลดได้ทันที
ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนกับ Fair Dee
Fair Dee ภายใต้การบริหารจัดการโดย บริษัท Pinnacle Brokerage
ประกันรถก็แพงขึ้น ทั้งยุ่งยากซับซ้อน ไหนจะต้องจ่ายเต็มราคาอีก โอ้ยแดดก็ร้อนจังวันนี้ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
ไม่ต้องกังวลนะครับ Fair Dee จะช่วยให้คุณซื้อประกันแบบจ่ายเฉพาะที่จำเป็น เปลี่ยนค่าใช้จ่ายให้เป็นส่วนลด ประหยัดได้จริงทุกปีครับ สมัครสมาชิกวันนี้รับส่วนลดทุกแผนประกันสูงสุด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะซื้อประกันชั้น หนึ่ง สองบวก สามบวก ก็คุ้มสุดๆ หรือจะซื้อพรบก็ง่ายโดนใจ รอรับได้ทันที เพียงแค่มีแอป Fair Dee ก็เหมือนมีที่ปรึกษาประกันส่วนตัวคอยดูแลคุณตลอดเวลา พิเศษสุดๆ หากใช้แล้วถูกใจชวนเพื่อนมาซื้อ เพื่อนได้รับส่วนลด ส่วนคุณได้รับค่าแนะนำ สองเปอร์เซ็นต์ทันที
อ่าง่ายจริงๆ แบบเนี้ยคุ้มกว่าเดิมเยอะเลย แล้วแบบเนี้ย Fair Dee อะเชื่อถือได้หรือเปล่า
ได้แน่นอนครับ เพราะว่าเรามีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย ภายใต้การบริหารของบริษัท Pinnacle Brokerage อย่าปล่อยให้ปีนี้จ่ายแพงเหมือนที่เคย สมัคร Fair Dee วันนี้ใช้สิทธิ์ส่วนลดได้ทันที
ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนกับ Fair Dee
Fair Dee ภายใต้การบริหารจัดการโดย บริษัท Pinnacle Brokerage